ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมซื้อเสื้อผมด้วยนะครับ เสื้อเพียงแค่ห้า Robux นะครับผม
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เราก็กลับมาใน map Pet Simulator X กันอีกแล้วนะครับ ก็อัปเดตนี้เป็นอัปเดตปีใหม่นะครับ เป็นอัปเดต New Year นะครับ ซึ่งก็สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะครับผมสำหรับทุกคนเลยนะครับ ก็โอเคมา ก็วันนี้ผมจะมาสรุปทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างแล้วกันนะครับผมสำหรับอัปเดตครั้งนี้นะครับ โอเคครับ อย่างแรกนะครับ มีอะไรครับ ก็เป็น Party Clown Pet นะครับ เป็นสัตว์ที่เป็นแนวธีมปาร์ตี้ปาร์ตี้นะครับ ในปีใหม่นี้นะครับผม ก็มี Party Clown Ducky นะครับ เป็นเป็ดนะครับ มีหมาคอกี้นะครับ แล้วก็มีช้างนั่นเองนะครับ ใส่แว่นกันเท่มาก แล้วก็มีมงกุฎอยู่บนหัวนะครับเฟี้ยวจัด แล้วก็ยังมีตัวฮิวนะครับ เป็นฮิว Party Clown Ducky นะครับ เป็นเป็ดนะครับ เป็ดยักษ์ใส่แว่น แล้วก็มีมงกุฎข้างบนหัวนะครับ สัตว์สี่ตัวนี้นะครับ สามารถหาได้จาก New Year สองพันยี่สิบสาม Gift เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูว่ามันเป็นกล่องแบบหน้าตาแบบไหนนะครับผม New Year สองพันยี่สิบสาม Gift นะครับ New Year Decoration นะครับ หรือว่าจะเรียกกันว่า Trading Plaza ใหม่เลยดีกว่านะ เพราะว่ามันแต่งแค่ Trading Plaza มีตึกนะครับผม มีตึกมากมายนะครับ แล้วก็มีแบบลูกโป่งนะครับ มีมีลูกโป่งนะครับ แล้วก็มีนะครับ เป็นพื้นที่เอาไว้เต้นนะครับสำหรับคนที่ชอบเต้นแบบแบบ B-boy อะไรอย่างเงี้ย สวยเหมือนกัน สวยเหมือนกัน แล้วก็มีแสงสีที่สุดสวยนะครับเพอร์ซันมันไปยืนทำไมตรงนั้นวะ New Year's Party คือฉลองปีใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือเกมมันก็จะมีการจุดพลุใน Trading Plaza นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ใน Trading Plaza นะครับ ออนไลน์อยู่ใน Trading Plaza ตอนที่เกมกำลังเริ่มจุดพลุแล้วนะครับผม เราก็จะได้กล่อง New Year Gift ฟรีมานะครับผม แล้วก็มันจะเกิดขึ้นได้แค่สี่ครั้งนะครับ มันจะเกิดขึ้นแค่สี่ครั้งต่อหนึ่งวันมะใช่ปะก็มี สิบสอง พี เอ็ม นะครับ สี่ พี เอ็ม แปด พี เอ็ม แล้วก็ สิบเอ็ด พี เอ็ม นะครับผม Check out แล้วก็มีเอ่อ เขาดาวด้วยครับ เป็น in game ในเกมเขาในเกมก็จะมีเวลาเขาดาวบอกเห็นปะในเกมก็จะมีเวลาเขาดาวนะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ไปยืนใน Trading Plaza แล้วก็รอดูเวลาเขาดาวได้นะครับ พอถึง ศูนย์ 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 ปุ๊บอะครับ มันก็จะมีพลุปัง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 เต็ม map เลยนะครับ ใน Trading Plaza แล้วเราก็จะได้ ไอ้เจ้านี่มาฟรีนะครับ ไอ้เจ้า New Year สองพันยี่สิบสาม Gift นะครับ แล้วก็ Achievement ใหม่นะครับ ก็คือ Achievement New Year สองพันยี่สิบสาม นั่นแหละครับผม ก็คือวิธีได้นะครับ ก็ต้องอยู่ตอนที่ ตอนที่เวลาเขาดาวมันหมดนะครับ แล้วก็มีพลุเนี่ย พอพลุมันเริ่มมามาปัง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 อะไรใช่ไหมครับ ปังปังแบบเต็มท้องฟ้าเลยครับ แล้วก็จะได้ achievement นี้มานะครับ อืม Firework Cannon นะครับ ก็คือ ปืนยิง ปืนยิงพลุนะครับผม ก็คือเอามาแทนปืนยิงหิมะนะครับผม วิธีการเอาปืนยิงพลุเนี่ย ก็คือต้องไปเอาที่กล่อง กล่องที่มีพลุเต็มไปหมดนะครับ แล้วมันจะมีปุ่ม E ให้กดนะ ว่ากด E ปุ๊บ แล้วก็จะได้ปืนยิงพลุมานะครับ ทู เอ็กซ์ Luck and Coin Event ก็คือคูณสองโชค แล้วก็คูณสองเงินนะครับผม ตอนนี้ก็คูณสองโชค แล้วก็คูณสองเงินนะ เพราะฉะนั้นรีบไปใช้กันซะนะครับ แล้วก็มีไข่ Exclusive ใหม่นะครับ เป็นไข่ Exclusive Balloon Egg ซึ่งมีสัตว์ไททานิกด้วยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เป็นไททานิกตัวที่สองของเกมนะครับผม เป็นไททานิก Balloon Monkey นะครับ แล้วก็มีอีกสองตัวยักษ์นะครับผม ก็คือ Balloon Huge Balloon Dragon นะครับ แล้วก็มี Huge Balloon Axolotl นะครับ แล้วก็มีตัวเล็กอีกสามตัวนะครับ นี่น่าจะเป็น นี่ลอยด้วยว่ะ เออใช่แล้วอย่างบอลลูนมันลอยด้วยนะครับคนดู ก็คือมันจะมีการลอย แล้วยิ่งแล้วยิ่งมันสัตว์ไททานิกอะเออ เราไปยิ่งเราไปขี่มันมันก็จะลอยแบบเนี้ยเหมือนบิ๊กเกมเหมือนเพสตันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากลอยแบบเพสตันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากลอยแบบเพสตันอ่ะ ก็คือกูก็ต้องจัดแล้วแหละนะครับคุณก็ต้องจัดละ แล้วก็สิ่งเล็กๆนะครับผม สิ่งเล็กๆที่เกมได้แก้ไขหรือว่าแบบเดี๋ยวปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ ก็จะมี Exist on Exclusive นะครับผม ก็จะเป็นสำหรับสัตว์ที่มันปิดการขายแล้วนะครับ แบบหาไม่ได้แล้วหรือมั้งใช่ไหมเออ มันก็จะขึ้นว่าสัตว์ตัวเนี้ย ในทั้งทั้งเกมทั้งทั้งประเทศทั้งโลกนี่มันมันมีกี่ตัวนะครับผม Nerf Void Quest นะครับ ก็คือปรับอีกแล้ว ปรับปรับ Quest Void อีกแล้วนะครับ เมื่อมันยากเกินไป ไปให้มันง่ายกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย เกินไปเปล่า ที่ผ่านมาที่กูต้องมานั่งตีรูทแบก เอ่อ ที่มันต้องมาหาถุงเงินทำอะไรเป็น Dark Matter โอ้โห ตอนนี้กลายเป็นว่าแค่ทุบกล่องที่อยู่ใน Hacker Port ด่าน Hacker Portal ทำให้ Tech World สามกล่องนะครับ แล้วก็จะสามารถเข้าประตู Void ได้แล้วนะครับ อืม Move this mouse button นะครับ ก็คือปุ่มขี่ไททานิกนะครับของมือถือเนี่ย เขาก็ปรับเปลี่ยนแล้วนะครับ Added missing icon อันนี้ก็น่าจะเป็นที่มันเป็นเหมือนไอคอนสัตว์เลี้ยงครับ ผมเป็นรูปสัตว์เลี้ยงที่เวลามันโชว์อะไรเงี้ย Added added missing icon ก็จะเป็นไอคอนสัตว์เลี้ยงนะครับผมที่มันไม่ขึ้นที่มันไม่โชว์นะครับ แล้วก็สัตว์ล่องหนนะครับเขาก็แก้สัตว์ล่องหนด้วยนะครับ อีกแล้วนะครั้งที่สามแล้วนะครับ Fix Boost Brightness นะครับ ก็คือแก้ boost แก้ความสว่างของ boost ปะ brightness นี่มันความสว่างใช่ไหมล่ะก็น่าจะแหละ Fix Hoverboard นะครับ ก็คือปรับเปลี่ยนแก้ไข hoverboard นั่นแหละครับ Fix Screen Blur นะครับ ก็คือเวลาเวลาเราเปิด Select Exclusive เนี่ย หน้าจอมันจะไม่เบลอไง ไอไอเบลอพื้นหลังอะมันจะไม่เบลอไง ตอนนี้มันเบลอแล้วนะครับ มันแก้แล้วเรียบร้อยนะครับ Rename เมนูนะครับ ก็คือเวลาเป็น Big Game Partner เนี่ย ที่มีชื่อยาวๆเนี่ย มันจะโคตรยุ่งเหยิงเลยนะครับ ยุ่งยาก มันจะแบบ messy มากนะครับ ไม่ใช่เมสซี่ฟุตบอลนะ เออ แบบ messy คำเนี้ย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 นะครับ ตอนนี้มันก็ support ละ ตอนนี้มันก็ให้มันดูหายยุ่งเหยิงใช่ไหม ให้มันดูหายเละเละตุ้มเปะอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ครับผมกล่องจดหมายมันใช้งานไม่ได้นะครับ เหมือนเดิมใช้งานไม่ได้มาหลายอาทิตย์ถึงเกือบสองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะเดาเอา แต่ใช้ไม่ได้นานแล้วแหละ เออ ก็เลยทำให้ผมอดแจกสัตว์เลี้ยงให้คนดูนะครับ อืม แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดกล่องจดหมายใช้ได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะรีบแจกสัตว์ให้นะครับ โอเคเปล่า ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ มาดูในเกมกันดีกว่านะครับ เกมกันเลยนะครับ ก็นี่จะเป็นหน้าตาของ Trading Plaza แบบใหม่นะครับ ดูดิ มีเมืองนะครับ มีลูกโป่งนะครับ แล้วก็มีนี่ก็เป็นที่เอาไว้เต้นใช่ไหมเออ นะครับ แล้วเราก็มองไปข้างบนนะครับ Big Game ของเรานั่นเองคนดู Big Game ของเรานั่นเองนะครับ กำลังเต้นอยู่นะครับผม เออ สองศูนย์สองสาม นะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็นเวลาเขาดาวนะครับ ก็คืออีกหนึ่งชั่วโมงแปดนาทีนะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเพชรซิมมันจุดพลุยังไงนะ เอ้ย ถ้าใครอยากรู้ว่าตอนที่จุดพลุของเพชรซิมเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ เดี๋ยวจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับผม ก็อาจจะเป็นตามนั้นนะครับ ผมขึ้นคลิปให้ดูแล้วนะครับ ก็เครดิตไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อย่ามาว่าผมนะไม่เครดิตแล้วนะ เออ เพราะผมไม่มีเวลาหรอกที่จะมาดูพงดูพลุของเพชรซิมน่ะ เออ แต่ก็จะพยายามแล้วกัน ใครที่แบบสาย pay to win นี่จัดเลย จัดเลย แล้วก็มาให้ผม <laughs> หยอกหยอกหยอก อีกอย่างหนึ่งนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือปืน ปืน ปืนพลุ ปืนยิงพลุ นี่ ปืนยิงพลุ ตึงจัด เดี๋ยวก่อน ทำไมไม่มีเสียงเกมวะ นี่นะครับ นี่ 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 Happy New Year นะครับทุกคน ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย